ย
อ่ะ
ทำไร
เราต้องร้องเพลงกันหรือเปล่า
รีบมาจับกันหน่อย ไปดิ
อ๋อรีบมาจัดการหน่อยอ๋อโอเคขอบคุณครับเพื่อน
รีวิว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
ๆอย่าซีเล่ง
อย่าซิลิง
เดี๋ยวซูลิง
อย่าซูลิง
ซาลิงแตก
สลิงแก
เย่
อืม ดาวมหาลัยดาว university
ใช่
คุณคุณเรียนuniversity
star university
ไหน
อืม
ที่ไหน
ยู
university
เออไม่รู้
อ้าว
โอเค
แสดงว่าใส่
ไม่เป็นไร
Music Team
ชุดมั่ว
ครูบอล university
<laughs> ใช่ ได้ค่ะ เพื่อนเพื่อน ตอนนี้แควนคิดว่า อันนี้พี่เนี่ยคือหัวหน้า การขบวน
หัวหน้าการขบวน
ใช่ไหม
หัวหน้าขบวนการ
อ๋อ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 
ใช่ปะ
คือหัวหน้าการขบวนใช่ไหม
no
อ่ะ
เขาพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยินเลย
Together one team. Three people one team.
ขบวนการอ๋อหัวหน้าการปล้นโอเค
<laughs>
โอเคครับหัวหน้าแก๊งปล้นเย่we
Yes.
robber ช็อกโกแลต
Boom, chocolate. Okay.
ใช่
Next time. Buy for your two people.
เย่ lobster lobster
ล็อบเตอร์
เย่ เอา
Three people.
หัวหน้าแผนกอยู่ห้อง
Buy for your three people.
เอาหัวหน้าแผนกอยู่ห้องเขานะออฟมึงระวังอะไรดีๆนะมึงระวังนะ
อุ้ย มาแล้ว
喂，ไปดิเร็วเร็ว ป่นฉันละตอนนี้จริงๆ เร็วเร็วจริงๆ no เร็วเร็ว no off ป่นฉันจริงๆไม่มีโกหกจริงๆคนดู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 มาดู มาเร็ว มาเร็ว
เอ้ย
เดี๋ยว
มาเร็ว
หิวช็อกโกแลตโอ้ย โอ้ย
we need lobster
อืมวีนี้ล็อบเตอร์
lobster
ลบ
โอ้ยหิวข้าว I'm hungry โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
รีบมาจับกันหน่อย
อะ
ทำไร เดี๋ยว
จับอะไรนะ
ทำไมวันนี้เขาแก้มแดงจัง
เราต้องร้องเพลงกันหรือเปล่า
รีบมาจับกันหน่อย ไปดิ
อ๋อรีบมาจัดการหน่อยอ๋อโอเคขอบคุณครับเพื่อน
รีวิว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
ๆรีบมาจัดการหน่อยโอเคฮะ ครับพี่ว่า
วันนี้ เขาใส่ชุดนักศึกษา
เราน่าจะโดนเข้าห้องปกครองแน่ว่ะ
You are boss in my room.
ครับใช่
เขาบอกว่างูสิงกับพะโลง
ครับ
You are boss in my room.
ฮะ
อ่ะเย่เย่มาในห้อง
มาเร็ว
yeah
อืม
my room my room
My room, my room.
my
เย่เย่
อ่า เขานักชุดนักศึกษาเราพูดไงอะ
อ่า university form
เอา university form
uniform
สวย
uniform อืม
uniform
สวย
สวยสวย
สวยมาก
no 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 no
ๆคุยอันบอกออฟเลยอย่าซีเล่ง
วัน 亚西林
เดี๋ยวซูลิง
廖苏林
ซาลิงแตก
斯林格
เย่
อืม ดาวมหาลัยดาว university
อ่า
ใช่
คุยอันคุณเรียนuniversity
star university
ไหน
อืม
ที่ไหน
ยู
university
เออไม่รู้
อ้าว
โอเค
แสดงว่าใส่
ไม่เป็นไร
Music team
ชุดมั่ว
You music team
อ่า music team ใช่ใช่
Music team yeah music team
ใช่
ครูบอล university
<laughs> ใช่ได้ค่ะ University
ทำไมวันนี้มันดูเสียงเสียงยังไงไม่รู้
เนี่ยมัน
ดูซ้ำ
เสียงตรงที่ว่ามีหัวหน้าแผนกมายืนคุมประพฤติอยู่ในห้องไหนสักห้องหนึ่ง เพื่อนเพื่อนบอกว่าอยู่ห้องคุณขุย
อืม
เก่งมากตอนนี้ไม่กล้าเล่นอะไรเลย
พวกเราก็ขุยนะ พวกเราก็คุย
ใช่
VR ขุยขน
ๆ
อ่า yeah คุยอัน
อ๋อ
we of need a ป๊อกกะแล
อืมกับ and lobster now
lobster มอ lobster
I am hungry หิวมากเลย ขอหน่อย
เพื่อนเพื่อน ตอนนี้แควนคิดว่า อันนี้พี่เนี่ยคือหัวหน้า การขบวน
หัวหน้าการขบวน
ใช่ไหม
หัวหน้าขบวนการ
อ๋อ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 
ใช่ปะ
คือหัวหน้าการขบวนใช่ไหม
no
อ่ะ
เขาพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยินเลย
Together one team three people one team
ขบวนการอ๋อหัวหน้าการปล้นโอเค
<laughs>
อ่าโอเคครับหัวหน้าแก๊งปล้น
Yes.
yeah we robber ช็อกโกแลต
Boom chocolate. Okay.
ใช่
Next time. Buy for your two people.
เย่ lobster lobster
Lobster
เย่ ออฟออฟ
Three people.
ออฟหัวหน้าแผนกอยู่ห้อง
Buy for your three people.
ออฟหัวหน้าแผนกอยู่ห้องเขานะออฟมึงระวังอะไรดีๆนะมึงระวังนะ
อุ้ย มาแล้ว
Now. Hey CCTV in my room ล่ะเข้าใจจริง
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมี CCTV in my room
ๆใช่ You are both CCTV in my room เข้าใจแล้วตอนนี้
เนี่ยเขาบอกว่าบอสเราอยู่ห้องเขาอะ
อืมกลัวไหม
No
กลัว
ไม่กลัว
กลัว
มี black room
กลัว ไม่กลัว
กลัว
ไม่กลัว กลัว
Back room is a detention room.
Little room จริง
Yeah.
โอเค อืมไม่กลัว
ฉันกับออฟเข้าไปบ่อยมาก
นะได้ไหมอ่า eat lobster and chocolate
ได้
โอเค
โอเค
อุ้ยพี่ก้าวได้กินแล้วพี่ก้าว
ได้กินแล้วได้แต่ว่าตอนนี้เหงื่อตกนะคะก็คือกลัว
เราเรียก ปล้นนี่ภาษาอังกฤษอะไรแล้วนะ
โต robber หรือเปล่าใช่ไหม
steal
Yeah.
robber อยู่พี่ขุยอัน
อืม
We ปล้น
ปล้นคนรวย
ปล้นปล้น
We thief rob
ทิปล็อบ
robber rob you rob chocolate and lobster.
No love me, just love chocolate
Yeah, we love chocolate and lobster.
and a lot. ใช่ you are love
อะไรมึงพูดอะไร
love it
อืม
ป่วนฉัน
ปล้น
เพื่อนๆเข้าใจไหมคะวันนี้ just ป่วนฉันวันนี้มาป่วนฉัน
ใช่
We are ปล้น you ปล้นคนรวย you เป็นคนรวย you rich you rich
ใช่ you are two people ป่วน team
อ่า me and
and CL คือหัวหน้ากันขบวน
me and น้องออฟhomeless
I'm homeless, yeah.
We homeless.
I'm homeless ไม่มีตังค์ no money.
ไม่มีตังค์พี่เนี้ยไม่มีให้ตังค์
พี่
Now I'm hungry.
เล็กให้แต่ว่าใช้หมดแล้ว
<laughs> 快没了เหมือนกันหมดแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไร
อุ้ยเขาใส่ชุดนักศึกษาเท่จริงเออสวยมากเลยวันนี้
ป่วนฉันจริงๆขอบคุณค่ะสวยมากจริงๆ
อืม No, no, no.
ผิวขาวมาก
ขาวมากใช่
สวยมากน่ารักมาก
อืม ไอขาวกว่า ขาวมากขาวมาก
<laughs> พี่เก้าอิ่มคุณ
ครับ
อืมน้องฟูพี่เก้าอิ่มคุณ
อะไรนะอิ่มอิ่มอะไรนะครับเมื่อน
อิ่มน้องอาฟู
อิ่มน้องออฟ
อืม because เพราะว่าน้องอาฟูสีผู้เหมือนกันแควน
อ๋อยิ้ม
ผิว อิ่มใช่
อืม
อิ่มอิ่ม
อ่าโอเคฮะพี่กาวยิ้มน้องออฟอ๋อโอเคโอเค I know โอเค
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
ถึงว่าพี่หัวเราะ
ว่าน้องอาฟูไม่เข้าใจ
เรา ยิ้มให้ออฟใช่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 ยิ้มให้ออฟ
อ๋อ
ยิ้มเท่ากับหัวเราะโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเค you สวย you สวยแต่ว่าบัตรขอ give me lobster and chocolate
โอเคเข้าใจแล้ว
ศูนย์ศูนย์
เก้า
next time ล่ะ
เก้านี้เก้านี้ช็อก
ไม่ได้ข้ามไม่ข้าม
โกลี่ออฟออฟนี้ล็อบสเตอร์
ผม need lobster หรือว่าพี่ need lobster
อ่าพี่นี่ช็อกโกลี่
เอาเท่าไหร่มาเอาเท่าไหร่ กินเท่าไหร่อ่ะ
อืมพอบอกเท่าไหร่นี้ตอบยากเลย
อ่า อ่า up to you.
Up to me. Okay. One people one.
Yeah.
โอเค
ครับ
วัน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 
Okay. จี
Yeah, thank you.
วัน
Thank you.
อืม I am homeless. Congratulation แล้ววันนี้ today. <laughs>
Congratulations.
<laughs>
เพื่อนเพื่อน expensive ไหม expensive อ๋อใช่ไหม
อะ
ไม่เป็นไรอืมควอันบนพี่เนี่ย FC
ได้ได้
ไม่เป็นไร
ได้เลย
ควรไปบนพี่เนี่ย FC ไม่เป็นไร
ได้เลย
with me ค่ะ
ได้ได้
ควรบน finish by for you are two people อ่ะ
โอเค
with me ค่ะ
ผมว่าเขาปล้นเขาเอากุ้ง lobster เป็นของเล่นละ
อ่ะพี่เปีย พี่เปีย two people บนฉันพี่เปีย
no
บนฉันพี่เปีย
no no อ่ะ
อ่ะ
no no อ่ะกุ้ง lobster no no อ่ะ toy นะ
ไม่เอา กุ้ง
not toy not toy นะไม่ใช่ของเล่นนะ
อ่าไม่ใช่กุ้ง
อ่ากุ้ง
ทำไม
lobster real ของจริง not toy โอเค
คน FC พี่เล็กเนาะโอเค
โอเค อ่ะ
<laughs> this เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง wait wait wait
Off eat my chocolate. Off eat you chocolate. No off. You say no have.
ครับครับ
พี่เบลพี่เบ
No off say no have.
ลอยู่ห้องคุยอันเนาะ
พี่เปีย
ฮะ
พี่เบลอยู่ห้องคุยอัน
อืม
เวรแล้ว
พี่ว่าเรา
sorry sorry
ทำงานอีกทีเราน่าจะโดนเข้าห้องดำกันแล้วอะ
ไม่เป็นไรเพื่อกุ้ง lobster ชิ้นใหญ่
เออเออเออใช่ใช่ยอมได้ไม่เป็นไร
อืมไปจริงๆควรไปจริงๆ no no โกห ก no ล้อเล่น
no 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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืมอืม
wait wait wait
อืมอืมอืม
ทุกคนอยู่ห้องคุยอัน
พี่เปีย two people บนฉันทำยังไงคุยจะละเพื่อนๆ I think two four people one team.
ผมโคตรเก่งเลยครับเพื่อน
พี่เนี่ยพี่เปียน้องออฟพี่เก้า one team. CL คือ
this this this
หัวหน้ากันขบวน
ๆใช่ใช่หัวหน้าการขบวน
对了参加 Plan B。
this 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง wait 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 อันนี้อัน นี้
I want to win 喷喷，I want to win 的你，丁丁。对了，
ต้องทำอะไรอ่ะ
จริงจริงจริง
อ๋อเปิดเป็นรูปเลย
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนี่นี่อะไรว่าโฆษณาเนี่ยขึ้นมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช้พรีเมียมเหรอ
Lobster 套来呀，喷喷能套来，套来，套
เออมันไม่ใช่
หนึ่ง
来当，
หนึ่งชิ้น
no
套来吧，
หนึ่งชิ้น
能清
หนึ่งชิ้นช็อกโกแลตหนึ่งชิ้น
，one 能清，
หนึ่งชิ้นใช่นี่ล็อบเตอร์
this
送送 K，送 潘
one eat one eat
，one 送潘。
อ่าไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่ I don't know
I don't know
how
2,000 one 2,000
ไม่รู้เหมือนกัน
one people ส่งโอเคไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เพื่อนๆสี่2,000หนึ่งรถเธอ2,000 one 2,000
อ่ะก็คุยอันเอาล็อบสเตอร์มาเดี๋ยวพวกเราจะไปเก็บกุ้งฝอยให้
โอเค
โอเค
เชงเชง
กุ้งฝอย
ไป
กุ้งฝอยอ่ะ baby shrimp
baby จริง
เบบี้ชิม อ่า
baby shrimp
I think วันนี้ I just no life เพื่อนๆ I go to play กินข้าวค่ะตอนนี้บ่นฉันจริงๆเพื่อนๆพี่เนียไปไหนแล้วอ่ะ
ห้องดำแน่ออฟ ผมไม่กลัวหรอกผมมาอยากกินกุ้ง
Where
lobster
นะ
พี่เนีย
ได้กินกุ้งก็ยอม
กุ้ง lobster
พี่เนียไปไหนมาทำไม CCTV ไม่พูด
ทำไม CCTV ไม่พูด
ไปไหนค่ะ
โอเค
โอเคโอ เคไม่เป็นไร next time ละอืม
see you next time โอเค
see you next time
ยู
อืม
บ๊ายบาย
bye bye
bye เจอกัน
ขอบคุณครับ
โอเคกุ้ง lobster not toy นะ
อืม no
กุ้ง lobster real ของจริง
อืม
โอเค
จริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะเจอกันเพื่อนเพื่อนบ่นฉันตอนนี้ทำยังไงอืมเพื่อนเพื่อนทำยังไงตอนนี้อืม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 ทำไมพี่เนี่ยไม่รีบมาจับกันหน่อยค่ะทำไมพี่เนี่ยรีบมาจับกันหน่อยค่ะมาแล้วดูแล้วเข้าใจแล้วแต่ว่าไม่รีบมาจับกันหน่อยค่ะจริงๆ